ภาพนี้คือคำว่าอะไร
ดาวพระศุกร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาวพระเสาร์
ไม่ดู detail ดิ ดาวทำไมอะ
ดาวพุธ
ดาวพุธ
ทำไมดาวพุธอ่ะ
ก็นี่ดาวพุธเห็นไม่ได้เป็นพระไงพุทธศาสนาไงดาวพุธไง อันนี้
ช้างตกมัน
ช้างตกมัน ตองตองเอาหน่อยวะตอง
ได้ปะเนี่ย
ไม่ไหววะ
อันนี้ยาก
อันนี้ภาพกับหัว
ก็ มันมาอย่างนี้
ตำรวจจับผู้ร้าย
ไม่ใช่ไม่มีเลย
โคนัน
สอบปากคำ
อ่ะมาถูกทางนะแต่ว่ายังไม่ชัด
สืบสวน
ไม่ใช่
มันสวนทางอะภาพมันสวนทางอะ
กูช่วยอันนี้คือคำใบ้
กำลังหัน
ไม่ใช่
กับหัวสอบ
ไม่แต่ถูกทางนะแต่มันไม่ใช่คำนั้นมันปุ๊บไปปุ๊บมามันเขาเรียกอย่างหนึ่งกิริยาอื่นอะ
พลิกแพง
มีคำว่าพลิกอะไรพลิกอะ
ภาพพลิก
ไม่ใช่
พลิก
ไม่ใช่ที่เกี่ยวกับสืบเกี่ยวกับตำรวจเกี่ยวกับโจรเขาเรียกว่าอะไรได้มั่งมันเกี่ยวกับอะไร
คดีพลิก
คดีพลิก
โอเค
ไป
กล่องเดินทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่มาถูกทางแล้วมีคำว่าเดินทางนะมันไม่ใช่กล่องมันคืออะไรอะ
เดินทาง
กล่องพัสดุ
เดินทาง
หนังสือเดินทาง
กล่อง
อะไร
ตั้งใจเล่นหน่อย
ไอ้เหี้ย
แต้ม
สวย
GG ครับ
ตองเทปหน้าเอาใหม่เดี๋ยวตองแก้ตัว
ไม่เอาเกมนี้